อ้าวสวัสดีค่ะ ว่าหรอบอก
ก็แล้ว
วันนี้นะคะเรามาเก็บผักบุ้งกันนะคะเลิกงานหกโมงค่ะทำโอเลิกหกโมงแล้วมาเก็บผักบุ้งกันนะคะผักปลอดสารพิษนะคะ ไม่จ่องนะกู ผักปลอดสารพิษนะคะ ผักบุ้งงามๆค่ะ งามมากเลย ผักบุ้งงามเลยมากเลยนะคะ โอ้โห เราไม่ต้องซื้อผักค่ะผักปลอดสารพิษค่ะงามมากเพราะว่าปุ๋ยซ่อ สุดยอดเลย โอ้โห ผักปลอดสารพิษนะคะ ค่ะงามหลายๆค่ะงามค่ะงามแน่งามค่ะงามแน่ด้วยค่ะเด้อ เพราะว่าผักบุ้ง อยู่สวนเขาแก่ค่ะอยู่สวนอาซอ ปุ๋ยเพิ่นงามผักงามแน่ปุ๋ยเพิ่นใส่ผักใส่แน่ผักบุ้งเต็มสวนเลยค่ะ งามผักไม่ต้องซื้อผักเด้อค่ะ เลิกงานก็มาเก็บผักกันค่ะ งามมากเลยซื้อ ไม่ต้องซื้อเลยค่ะงานเนี่ย ผักหลายๆค่ะ งามค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเก็บน้ำกันปลอดสารพิษค่ะ รับรองไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น มีแต่ปุ๋ย หมักปุ๋ย ปุ๋ยอะไรนะ ปุ๋ยยังกับของมาสอน มาสอนเป็นปุ๋ยหมักเป็นปุ๋ยอืม เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยค่ะงามค่ะผักบุ้งเพิ่นค่ะ ลูกน้องก็กินอยู่นี่แหละค่ะ งามค่ะงามเนี่ย โอ้ได้หลายแล้วกินบ่เบิดแล้ว หลังจากเลิกงาน อะไรอู้หลายแฮงเพราะล่ะกินบ่เบิดแล้ว โอ้โอ้มาไหนท่านเอง มาอาบมาเก็บเลยบักหลายนึงมันงามนึงเนี่ยค่ะ เบิ้งเบิ้งเก็บข้าวเดียวเลยบักหลายมัน พี่น้องแมว เบิ้งเบิ้งเก็บข้าวเดียวคุณค่ะพี่น้อง เบิ้ง ได้หลายคักหลายแน่ เบิ้ง อื้อเห็นได้จะกินเบิร์ดค่ะพอแล้ว มันหลายคัก โอ้ยจังว่าก็เห็นก็งามหลายกดบ่ได้เก็บอีกเนาะพี่น้อง งามคักงามแน่ โอ้ยท่านินเอาอยู่บ่ท่านิน มึงมาเก็บเลย
อืมแต่ยอดนี่
ใส่ หยอมงามเนาะมาเนาะเปิด กำละห้าบาทห้าบาทค่ะมาเด้อ มาสอนว่ามึงเก็บผักบุ้งกูไปขายแล้วปัจจุบันอะ มาบอกเรียนซื้อละสอน มาได้ค่ะเด้อผู้ใดอยากก็ติดต่อมาได้ เก็บไปขายกำละห้าบาท พ่อแม่นะคะอันนี้เก็บไปกินค่ะบอกเรียนซื้อได้ค่ะ เก็บไปพัดค่ะ ต้องกินผักเยอะๆนะคะ ปลอดสารพิษ ต้องดูแลสุขภาพด้วยค่ะช่วงนี้โควิดนะคะต้องเก็บผักในสวนนะคะ ป๊อดงามค่ะงามเนี่ยสู กูออกจากสวนไม่ได้หรอกมันเนี่ย กูจะอ่อนผัก โอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ งามคักงามเนี่ย งามคือคนเก็บคุณละเว้ย โอ้ยเนาะสู ต้นไม้ต้นไหลเพิ่นก็งามแล้วต้นกล้วยต้นหยังเพิ่นก็มีเบิดแล้วชมสวนนะคะเย็นนี้ค่ะ
นี่เด้
มะม่วงก็มีนะคะ โอ้ย กวางสมหัวแล้วพอแล้ว โอ้ยเดี๋ยวไรแฮะดูต้นกล้วย โอ้ย งามค่ะ เราไม่ได้เอาถุงมาก็จะหอบไปยังไงวะน่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งคุณน่ะเห็นหอบยังไงมันเนาะ บืด งามค่ะแม่ ทำยังไงจะกินหมดละทีเนี้ย หัวไปตองหมดก็นะ ต้นกล้วย เอาปีกล้วยมันคือว่าตัดออกเนี่ย คือว่าตัดออกปีกล้วยเนี่ย
จังวะ
มันพอติดตัดแล้วมันพอตัดแล้วปีกล้วย ส่วนน้าซ้อค่ะ โอ้ยมืดแล้วค่ะหกโมงกว่าแล้ว นะคะ ดูกล้วยค่ะ ผักบุ้งเยอะมากเลยค่ะ ผักบุ้งก็เยอะต้นกล้วย นะคะ ดู สวนอาซ้อ สวนเท่าแก่ค่ะเลิกงานก็เลยมาเก็บผักบุ้งกัน เดี๋ยวเอาผักบุ้งไปผัดไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงค่ะ มีน้องรดต้นไม้ด้วยนะคะ ดูนะคะอันนี้คือต้นอะไรวะ อันนี้คืออะไรลำไยเหรอ โอ้ แบ่งเอาลวดหลายโพด โอ้ยอยากได้ก็เอาเก็บไว้ให้อยู่
นี่ก็พอยังแล้ว
เออเออเออมันงามคักมันหลายคักมันแบบว่าอู้ยสุดยอดเลยสวนเพิ่นแม่
มันงามปุ๋ยเนาะ
เออมันงามอู้ตกคิดเบิ่งอันปุ๋ยราคาเป็นล้านเนาะว่า
อันนี้มันผักหนอกคือผักเหี่ยง
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่ทิพย์พี่ทิพย์บอกว่าไม่ใช่ผักนอกมันเป็นผักอหย่างบัวบัวแมนบัวบกมันเป็นอันคล้ายๆว่า พืชคุมสวนเขาพูดอย่างนี้นะเราก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยดูค่ะดูนะคะเนี่ยเหมือนเหมือนผักเหมือนใบบัวบกนะคะเนี่ยเหมือนมากเลยแต่มันไม่ใช่นะพี่เขาบอกว่าเป็นพืชคุมสวนนะคะ เนี่ยต้นนี้ก็ค่ะ เออไปไปไป โอเคนะคะสวัสดีค่ะวันหลังมาชมใหม่นะคะวันหลังจะพามาชมใหม่วันนี้มืดแล้วสวัสดีค่ะ